สนับสนุนโดย Hilux Vigo Champ เกาะถนนหนึบ เอาพายผู้นำจอภาพ แอล อี ดี ในรถยนต์ บัตรเครดิต ยู โอ บี Black คัดสรรเพื่อตอบทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ชาย เย้ กลับมาพบต่อในเบรกนี้กับ Motor Mania นะครับยังไงคุณผู้ชมส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกกันได้วันนี้เรามาให้แสดงความคิดเห็นกันเนาะกับรถของสาวสวยของเราในวันนี้นะฮะน้องหนูเก๋ของเราเนี่ยนะฮะข้อความนี้ส่งมาบอกสวยสุดๆนี่วันนี้ฮามากสนุกไปไหนเนี่ยนี่แล้วก็วงเล็บ Expo ด้วยอย่างนี้ได้บัตรเนาะ
Expo ได้ครับได้
เราจะสุ่มหาผู้โชคดีคือต้องบอกว่าจริงๆตอนนี้เราเหลือบัตรอยู่นะฮะเราก็จะแจกให้นะฮะเอ่อหนึ่งท่านเนี่ยต่อสี่ใบด้วยกันเอาไปดูกันเลย Motor Expo อีกไม่นานนี้แล้วนะครับ
ผมก็มีด้วยนะ ถ้าบูว่าตอบถูกใจผมผมมีบัตรให้ด้วยนะ
บัตร Motor Expo
บัตรตั๋วเครื่องบินไปกรุงเทพปัตตานี
ไปทำอะไร
ไปดูเหตุการณ์ว่าเป็นยังไงบ้างเอาใจช่วยทหาร
อ๋อเราส่งใจไป
ชายรักชาติครับ
เออ นะฮะเจ๋งครับวงเล็บ Expo นะครับอย่างนี้ได้หมดเลยนะฮะเออนะก็ส่งมาเรื่อยๆก็แล้วกันวันนี้มาแสดงความคิดเห็นมาแสดงความยินดีหรือแล้วแต่เชิญชมเยินยอ
ได้หมดเลยครับได้ทุกอย่างเลยได้ครบเลย
ได้หมด น้องเก๋หนูเก๋สวยจังนี่ไง
อ่าใครชมผมผมเลี้ยงหมอนวด อ้าวใครชมผมผมเลี้ยงหมอนวดจริง
ลิงหมอนวดด้วย
จริงเอาจริง
เดี๋ยว ขอส่ง เอส เอ็ม เอส แป๊บ
จะส่งทำไมผมเลี้ยงหมอนวดไม่ได้เลี้ยงคุณ ผมเลี้ยงข้าวหมอนวดไปเกี่ยวคุณ
เออ
เดี๋ยวไปนั่งกินด้วยครับกินด้วย
อันนี้พอดีเขาไม่ได้ว่าผมชอบอัมกับพี่เบิร์ต
เออ
ดีครับดีครับดีครับสนุกครับสนุกสนุกสนุก
สนุกอะเพราะคนที่อัมแล้ว อัมแล้วฮาจริงคนนี้ตลกมีอย่างเงี้ยพอดีอัมไปแล้วอ่ะเขาเถียงไม่สนุก
เออ
ดีอัมแล้วเอ้ยเจอแล้วมันฮามันฮาเขาเป็นตัวฮาเลยผมตรงจริงๆคุณเป็นตัวฮา ครับผม
เอ้า
นี่
ไปดูภายในของรถคันนี้หน่อยดีกว่าว่าเป็นไงบ้างเดี๋ยวให้พี่เอ๋
ฮะ
ลองดู
แล้วแล้ว
ลองนั่งดู
ลองนั่งพี่
แล้วหม้อหม้อน้ำผมมี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดิเบรกสุดท้ายได้ดูแน่นอน
เก๋ สัญญา
สัญญา
ต้องให้พี่ดูหม้อนะ
ได้
หม้อน้ำหม้อใหญ่เอ้ยจริงเปล่าพูดเองนะ
ได้ดูสิ ได้ เออเขาพูดแล้วให้ดูแน่นอน
แม่ได้ด้วยได้พูดเองพูดเองได้ด้วย
ได้ได้ อ่ะเชิญเลย
ครับ
ด้านในอยากให้พี่เอ๋ลองดูหน่อยไหมเนาะคือจริงๆคันนี้เก๋นั่ง
เออโอเค ใช่
อยากให้เก๋ลองนั่งก่อนเอออ่ะเพราะผู้หญิงนะจริงๆแล้วเนี่ยด้วยด้วยการนั่งด้วยเบาะเนี่ยมันก็ทำมาเพื่อเพื่อเก๋
เออ ใช่ใช่ใช่ มาดูสภาพ
ถูกต้องครับ
นะครับ
อ๋อ
เพราะความสูงความอะไรทุกอย่าง
นี่อ่ะ
ไอ้เหล็กนี่เอาไว้เวลาว่าเผลอว่าเขาเหงื่อแตกเยอะก็ซักยกทรงแล้วก็ตากนี้ได้
ใช่ใช่ เขาเรียก roll bar
นี่ฮะ ฮะ
เขาเรียก roll bar
ผมไม่รู้ผมนึกว่าเอาไว้ตากยกยกทรง
เออเอาเดี๋ยวให้เก๋อธิบายหน่อย roll bar เนี่ยไว้ทำอะไร
ก็จริงๆก็มันเหมือนกับตัว safety ที่กับรถแข่งเนาะเวลาใครขับ เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยหลังคาหรือว่าด้านข้างเนี่ยมันจะมียุบเข้ามา ถ้าส่วนใหญ่รถบ้านเนี่ยบางคันที่เขาอยากจะแบบเออซิ่งๆหน่อยใส่เนี่ยก็จะไม่มีคานชิ้นนี้
อืม อ่า เนาะตัวนี้ก็เป็นเป็น
เพราะว่ามันจะขึ้นลงลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
side bar เป็น side bar
ดูหลอนหลอน
คือปกติแล้วเนี่ยอย่างอย่างอย่างที่พี่ทำทำอะไรครับคุณเอ๋
ดูหลอนเลยดูหลอน
ก็ส่องไฟช่วยเนี่ยผมทำหน้าที่เดี๋ยวหาว่าจ้างไม่คุ้ม
ครับ อ๋อ
ให้รู้ผมทำทุกหน้าที่ได้หมด
คือต้องบอกว่า roll bar เนี่ยหนึ่งเอาไว้ช่วยเวลาสมมติเกิดรถพลิกคว่ำสมมติตีลังกาไปปุ๊บเนี่ยหลังคามันจะยุบนะถ้าเกิดไม่มี roll bar ตัวนี้ก็จะช่วยค้ำไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
ใช่ครับ ใช่ ถูกถูก
ใช่
อ่า
กับคนคนแข่งแล้วก็รวมไปถึง side bar ตัวนี้สำคัญ
ด้าน ข้าง
ใช่เวลาเวลาแบบ
อืม
เกิดอุบัติเหตุแล้วรถกระแทกเข้ากันเข้าประตูเงี้ยครับ
อืม
ก็คือถ้าเกิดไม่มีตัวเนี้ยก็จะถึงคนขับเลย
อืม
ถึงคนขับเลย
ใช่
อ๋อแต่ผมเคยเห็นนะกระแทกมาแล้วคนขับก็ตาย
ยังไงฮะ
ก็เสาทั้งดุนตกลงหลังคา คนขับปากกลางออกคนขับ
สอบสอบแล้วดูเลย
ใช่เขาทำทางไง
มาจากไหนเนี่ย
ทำต่อ
รถไฟฟ้าข้างบนเนี่ย
อ๋อรถไฟฟ้า
ทำทาง
ทำตกลงมาสะเพร่า
เออ เนาะโอ้ยแต่ว่านี่แข็งแรงแข็งแรงมากแข็งแรงมาก
อืมถ้าเกิดถ้ากลิ้งมานี่แบบว่าไม่เลยใช่ไหม
นี่
อะไรพี่
ถ้ากลิ้งปุ๊บเนี่ยอันนี้จะรับน้ำหนักเราเลยคือไม่ยุบมาหาเราว่างั้น
ใช่
ใช่เกิดสมมติว่าโดนอ่ะโดนโดนประตูปึ้ง
เหรอ
ชน
อ่า
มันยุบปุ๊บแทนที่จะไปถึงตัวคนขับก็ติดตัวนี้
ก็ติด
ติดตัวนี้ก่อน
อ่าครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วสมมติจะไปขับทุกวันไหนขับหนามแข่งอ่ะ
เนาะ
จริงๆก็จะซ้อมส่วนใหญ่ก็ซ้อมทุกเดือนนะคะเดือนละครั้งแต่ว่าถ้าไม่ไม่ว่างจริงๆก็จะซ้อมก่อนแข่งเลย
อ๋อเหรอเอาง่ายๆนะสมมติว่าไอ้เนี่ยมันพังแล้วสนิมขึ้นไงไม่ต้องไปทำใหม่นะ
ทำไม
เดี๋ยวพี่จะเกาะเป็นไอ้นี่ กันกันให้เลย
โอ้โห
ป้องกันให้
ป้องกันให้เลย
โอ้โห
ใจจริงๆฮะ
ใจจริง
ผมจะไม่ใช้เหล็กเลยผมจะเป็นเกาะไปแทนไอ้นี่เลยอย่างนี้เลย
เอ อ
อ่าบางทีอ่าดังนั้นเลยบางทีรถไม่กระแทกพี่พี่ก็
โอ้โห
ลงทุน
พี่ก็จะป้องกันพี่เองเลย
เอาออกเลย
ฮะ
ให้พี่เอ๋ไปเลยสนามเนี่ยอาทิตย์เนี้ย
ได้เลยเดี๋ยวพี่จะเกาะพอลงประตูออกมาเลยพี่เกาะอีกเลย แล้วพยายามทิ้งโค้งบ่อยๆพี่จะได้เองก็หาทิ้งโค้ง
วันนี้เนี่ยสุดยอดจริงๆอ่ะนี่เราบอกว่านี่มันแข็งแรงมากจริงๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยก็เป็นแบบ
อ่า ใช่
full bucket seat เนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเป็นหูกวางด้วย
ใช่ครับ
นะครับตัวนี้ก็คือเพื่อป้องกันในเรื่องของของหัวถูก
หัว
อืม
ต้องครับ
เท่าไหร่พวกนี้แพงไหมพี่อยากรู้จริง
อืม
ก็มีตั้งแต่ราคาหมื่นกว่าบาทไปจนถึงสี่ห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่นอะไรเงี้ยก็มีค่ะแล้วแต่ยี่ห้อ
ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้มากับรถอะจำไม่ได้
ว้าว อ๋อของ
อืม
จริงๆก็น่าจะแบบหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ยค่ะ
ฟรีมา อ๋อแล้วไอ้ไอ้นี่มันมีส่วนป้องกันอะไรในรถมูลในตัวนี้
กันขากระแทกไงพี่เวลาขับอะขับ
โอ้โห
เออ
ขาขา
เออเออการขากระแทกไงพี่
ผมไม่น่าถามปัญหาโง่
ไม่จริงเป็นความ
เอ
มันเป็นกบเน่ากบเน่านะ
กบเน่ากบ
กับเน่า
เก๋เออก็คือหมายถึงว่าอะไรให้ความรู้สึกทางใจ
เน่าใช่ ไม่
แล้วน้องเขาตัวเล็กมากนะเพราะว่าตัวเขาเตี้ยบางทีต้องมีต้องมีอันนี้เดี๋ยวมีเบาะน้อง
เออหน่อยนิดนึงนิดนึงเก๋ลุกหน่อย
นี่มีด้วยเนี่ย
อุตส่าห์ไม่
เพราะว่าตัวเขาเตี้ยไงไม่ได้ต้องให้เห็นต้องเปิดเผยเลยมานี่เลย
เก๋บอกอุตส่าห์บังไว้แล้วนะ
นี่ คนอื่นเนี่ยเขานั่งพอดีเพราะหัวจะเห็นแต่ว่าน้องไม่เห็นต้องใช้เบาะเสริมละ
เดี๋ยวขอนิดนึงนิดนึงขออนุญาตนิดนึงฮะ
เอาขึ้นมาขึ้นมาดู
เก๋มันคืออะไรครับผมโอ้โห
อันนี้อะไรอ่ะ
เก๋ อือหือ เก๋
โอ้ทำไมตูดดำขนาดนี้
โอ้ยกินกินกินตูดเก๋กินตูดเก๋โอ้โห
โอ้โหทะลึ่งมากเลย
ไม่ไม่ชอบ
เมื่อกี้ฉี่แล้วหมด กินเหมือนปลาเค็ม คืออย่าไปไปวางมั่วซั่วแมวไปกินไม่บอกเลย นึกว่าปลาเค็มมาโทษ
ไม่ใช่คือ
ขมคอเลยขมคอเลย
เฮ้ยได้พี่
มันคืออะไรเก๋
ก็เบาะน้องเน่า
อะไรอ่ะ เหรอ
เอาไปทำอะไร
ไม่รู้เราติดอ่ะแบบมันต้องมันต้องมีรองนั่ง
อืม
อ๋อ
คือ
โอ้ดี
คือจริงๆอ่ะถามว่านั่งแล้วมองเห็นไหมก็เห็นแต่ว่าเหมือนกับการที่เรานั่งแล้วมองเห็นหน้ารถอ่ะมันมีความมั่นใจในการขับมากกว่า
อืม อ๋อนี่คือส่วนตัวเลยส่วนตัว
ใช่
เนาะ
เหมือนอยู่ตรงแถวๆมหาชัย
อย่าอย่าดมค่ะพี่
ทำไมพี่
มันมีพวกปลาเค็มปลาสลิดเยอะ
ไม่ใช่คือเนี้ยช่างเชิงก็เหยียบไงบางทีเขาลองรถเขาก็เหวี่ยงออกไปนอกรถ
ใครเหวี่ยงใครทำขนาดนั้นไม่ได้นะของน้องเก๋ของพี่ใครทำได้ยังไง
อ๋อ เออขึ้นเลยมาขึ้นขึ้น
ไม่ได้นะโอ้โหไม่ได้เอางี้ก่อนเดี๋ยวพี่ซื้อใหม่นี่มันบางป่ะพี่ขอเก็บไว้เองนะพี่ซื้อใหม่ นี่พี่ขอเก็บไว้ขอเก็บไว้เอง
ไม่ได้ของเขา
พี่ขอไปที่เราตื้น
ไม่ได้
ระลึก
ไม่ได้ไม่เป็น
ก็อยู่ที่ตื้นๆ
อ่าใช่เอาเอาคือคือน้องคือน้อง
เออ โอเคอ่ะนี่ก็คือเก๋ก็จะลองไว้แบบนี้
อันนี้เป็นเป็นมุกไม่ไม่ได้คิดอะไรเลยยิง
เนาะอ่ะเดี๋ยวงี้ดีกว่าลองพี่เอ๋ลองนั่งดูหน่อย
โอ้สูงมาก
สัมผัสความรู้สึกของความเป็นเรซิ่งหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างพี่เอ๋อ่ะลองดู
ได้ได้ถ้าผมนั่งนะโอเคเลย
อุ้ยแต่พี่เอ๋สูงนะ
ใช่
ต้องเอาหมอนออกไหมฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลองดูโอ้
เออ
โอ้
โอ้
โห
ได้ไหม
โอ้โห
ได้ไหม
นี่
นางโป๊ก
เมื่อกี้ลงไปเมื่อกี้ลงไปนี่เสียงนี่เหมือนกับกินเหล้าวงเลยอะ
อ้าว
ป๊อกป๊อก เสียงป๊อกเลยโอ้โหไม่รู้แปดหรือเก้าดีไม่เด้ง
เออ
อ่ะลองนั่งดูนะครับสมมติอย่างนี้นะ
โอเค
โอ้โหผมขาไม่ได้แล้ว
เออแต่มันเลื่อนมาข้างหลังได้ใช่ไหมเก๋
ได้ได้ครับได้ได้
ก็สุดเหมือนจะสุดแล้วนะ
อ่ะเพราะว่าแขนพี่เลยพี่ขาไม่ได้
อ่ะ
โอ้ไปมันเลย
เออนี่คือไซส์ของเก๋ไงเนาะ
เฮ้ยนี่มันน้องนี่ที่สุดแล้วเหรอ
เลื่อนแล้ว
มันเลื่อนเข้าไปได้อีกค่ะ
ไม่ถึงว่าเลือดออกอะ
ถอยหลังสุดแล้วใช่
สุดแล้วเหรอ
มันติดเหล็ก
โอ้ตัวเล็กมากเลย
ติดเหล็กติดเหล็ก
เออนี่อ่ะก็ต้องมี belt นะปกติก็ต้องมี belt อย่างงี้อ่า
อืมอ๋อข้างอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้เหรอ
ใช่ครับผมอ่าแล้วนี้ก็จะนี่รัดกับตัวนี้
โอ้เดี๋ยวก่อนนี่เฉพาะเฉพาะตอนนี้ตูดตีขนาด นี่ตูดผมตีขนาดนี้นะตอนนี้
เออ เดี๋ยวให้ให้ให้ลองให้
โอ้
ลองดูพี่ลองดู
ลองดูว่า feel มันเป็นยังไง
อึดอัดมากเลย
โอเคอ่ะ อึ๊บ
นี่
ต้องเลื่อนมั้ย
ไม่ได้การแล้ว นี่เดี๋ยวพอเสร็จรายการต้องไปนวดแล้วเนี่ย ต้องหาหมอแล้วเราเอาหมอใหญ่เดี๋ยวหมอเล็กไม่เอา
อึ๊บเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่เพราะมัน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 โหมันเหมือนตะคริวจะกินนั่ง
ได้ไหม อึ๊บ
ปวดหลังเลยล่ะ
อุ้ย
อะไรเจอป่ะเจอป่ะ
ไม่เจอพี่
พยายามสูงของเราเลย
<laughs> เอาประมาณนี้แล้วกัน
ไม่ได้ไม่ได้ซ้ำมาแล้วเออโอเค
ประมาณนี้เออ
เอาประมาณนี้เขาบอกข้างในเนี่ยโอ้โหตรง
แล้วคิดดูอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาสิบสองรอบอะพี่เอ๋
ฮะ
วิ่งสิบสองรอบแดดร้อนๆชุดแข่งอีก
เข้าไปข้างใน ใช่ เข้าไปข้างในเนี่ยแบบ
หืมหืมหืม
ไม่ว่ามันแน่นมาเหม็นเหม็น ทำไมไม่ล้างรถล้างรถมาเลยล่ะแล้วยังไงแข่งมากไม่ล้างรถเลยแค่เราอ่ะ ฮะ
เออ
ล้าง
ตบก็เละเป็นขี้โคลน บอกว่าโอ้โหเปิดตูดก็ตูดหมามานั่ง
มันขลังมันดูขลัง
ฮะ
มันขลัง
พี่พี่มองน้องแล้วหุ่นน้องมันสวยมากเลยนะหน้าตาปิ๊งปังเลยแต่เห็นถุงบ่อที่นั่งก็ตูดดำปีเลย
มันต้องมีอะไรเน่าๆบ้าง
เอ
อ๋อเหรอ
โอ้
ไม่เอาต้อง
อ
ดูดาราดิดูดารายังมีแบบหมอนเน่าเลยตุ๊กตาเน่าเรามีหมอนเน่า
เน่าอย่างเดียว อ่ะ อ๋อ ไอ้นั่นมันก็เสแสร้งแกล้งทำอะไรกันแหมบางคนบางคนกลัวกิ้งกือ คนกลัวคางคกพี่ทราบเหมือนกันถ้ามีคนไปถามกลัวแล้วพี่กลัวคนกระพริบตา
อ่า
ทำไมฮะ
อย่ากระพริบตาพี่กลัวกลัว เป็นดาราต้องกลัวสักอย่าง
น่ารักน่ารัก
บอกงานต้องหัดไว้หัดไว้กระพริบตาก็จะกลัวกลัวกลัว ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ มาถึงฝั่งนี้เดี๋ยวดูกันต่อฝั่งนี้มีมีในส่วนของ
ถังดับเพลิง
ถังดับเพลิงด้วยนี่เป็นกฎเลยใช่ไหมเก๋
ใช่ค่ะ ก็เป็นกฎจริงๆแล้วเหมือนกับก็ต้องมีแล้วก็อย่างหนึ่งที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้คือถังดับเพลิงเนี่ยเชื้อเพลิงตัวตัวเคมีข้างในอ่ะต้องเปลี่ยนทุกสี่ปีถึงห้าปี
ต้องเปลี่ยนด้วย
ใช่
ถ้าไม่ใช้ก็ต้องเปลี่ยนนะ
ถ้าไม่ใช้ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนคล้ายๆว่าหมดอายุ
อ๋อจริงเหรอ
อ๋
ใช่
อ๋อ
พี่ว่า
อ
เอ้ยเรามีถังหนึ่งเก๋ได้ไหม
นะ
ไหน
เอานี้ไปใช้ได้ป่ะ
ไหนอ่ะ
นี่นี่ถังนี้ถังนี้
เออ
เออสนใจไหม
ได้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 
ก็
ก็ได้เหมือนกันใช่ไหม
เอาติดรถได้ไหม
ใหญ่ไปนะ
เอาเอาเหล็กถ่วงออก
นี่ พี่ว่านะถ้าถ้าสมมติมันเกิดอุบัติเหตุหรือว่ารถพลิกรถอะไรพี่ว่าไม่ไม่ตายเพราะรถหรอกพี่ว่าไอ้ถังนี่จะฟาดหัวเราเอง
ทำไมเขาล็อกไว้อย่างดี
เอาล็อกไว้แน่นๆ
อ๋อ พี่ล็อกเหรอ
เออแต่จริงๆมันก็ต้องมีกำหนดด้วยนะว่าถังเนี่ยต้องเป็นกี่กิโลอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อ๋อแต่สมมติว่าต้องเปลี่ยนทุกสี่ปีห้าปีถ้าไม่เปลี่ยนจะเป็นยังไงมันมันฉีดไม่
มีกี่กิโล
ก็เหมือนกับอาจจะฉีดออกแต่ว่ามันก็อาจจะ
ออกไง
เคมีข้างในอาจจะเสื่อมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ดับไฟไม่ได้เสื่อม อือฮึ
อืม
เออ
ถ้าถามไม่เวลาค่าเวลาไม่ได้ถามอะไร
นะประมาณนี้ เอ้าดูด้านหลังหน่อยนี่ roll bar เขานี่คุณก็เปลี่ยนเหมือนกันใช่ไหมเป็นโพลีคาร์บอเนตนะฮะ
เปลี่ยนทั้งคัน ใช่
นี่เห็นไหมหนูเก๋หนูเก๋ นี่ไปเชียร์กันได้
ครับผม
ด้านหลังก็มี roll bar นี่ครับลองนั่งดูหน่อยไหมพี่เอ๋
นะ
ลองดูลองดู
มันจะนั่งตรงไหนไม่มี
เป็นผู้โดยสาร
นี่
ที่
เนี่ย
ฮะ
ลองดู
โอ้โหนี่นั่งห้อยเป็นชิงช้าเลยเดี๋ยวก็แป๊บนึงนั่งไหนไม่มีที่นั่งนะ
ฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้น
ไม่มีพี่
แล้วนั่งดีไม่ดีประธานโทษนั่งดีไม่ดีเห็นไหมน็อตตัวเบลอเนี่ย ทิ่มทวารหักนะเห็นไหมเห็นไหมได้ตรงนั้นน่ะ มีน็อตโผล่ขึ้นมาตัวแล้วดูเลยไม่เอาออกให้เรียบร้อยเลย ใครเผลอ
เออ
เอาไว้ละ
นั่งตายเลยผู้ชายนั่งในกกกกหักในกกตูดผู้หญิง
อ๋อตัวนั้นไว้ไว้ล็อก belt ป่ะฮะ
ผู้หญิงนั่งกับเพลินเพลินเลย
ไว้ล็อก belt ล็อก belt ล็อก belt เนาะเห็นไหมอันนี้อันนี้คือรถแข่งทั้งหมดนะฮะรื้อออกหมดทุกอย่างจริงๆนะครับโดยโดยปกติแล้วรถแข่งก็จะประมาณนี้แหละ
ว่าไง อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะหลายคนจะมองว่าเฮ้ยรถรื้อๆไปเนี่ยมันเพื่ออะไรคือหนึ่งก็เพื่อต้องการในเรื่องของน้ำหนักที่ลดลงไป
ว้าว
ใช่ค่ะ
สองอุปกรณ์ต่างๆที่ติดไฟได้เอาออกหมด
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
ป้องกันความปลอดภัยตัวเองด้วย
ถูกต้องใช่ครับผม
แล้วถามจริงว่าทำไมต้องเอารุ่นนี้เป็นรุ่นอื่นได้ไหม
เออ
ทำไมเอารถที่มันแรงอย่างเช่นแบบว่าพี่เคยเห็นว่าบางตัวมันแรงไม่เอาตัวนั้นมาแต่งนะ
อ๋อคือนี่เป็นรุ่น
เออ
เป็นรุ่นครับ
บังคับ บังคับ
เป็นรุ่นบังคับ
อ๋อว่าเราแข่งรุ่นไหนเหมือนมวย
ใช่ถูก
ใช่
อ่
ต้อง
ใช่
า
ใช่พี่เป็นรุ่นเขาเลย
รุ่นของเขา
นะฮะอ่ะก็โดยประมาณเนาะคันนี้เนาะครบยังเอ่ยไปดูเครื่องยนต์หน่อยไหมเปิด
เออหม้อหม้อน้ำหม้อน้ำโอ้โหไม่ได้นะผมขอไปตั้งแต่ต้นรายการขอดูหม้อน้ำเนี่ย
<laughs> เอ้ายังไม่ลืม โอ้โห ยังไม่ลืมนี่ผมจัดให้พี่เอ๋เลยเนี่ย
เก๋จ๋าเปิดกระโปรงเลยพี่จะดูหม้อน้ำ
เออเอ้า
เก๋เปิดกระโปรง
มาดู
ไอ้ย
ยัง
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยววะ ยิบปี้
เก๋หม้อ ให้ดูหม้อครับ
ไหนครับ ไหนอ่ะหม้อไหนอ่ะ
หม้อหม้อซ่อน
ไปเลยไปเลย
ฮะ
หม้อซ่อนอยู่ข้างใน
มีซ่อนหม้อ
หม้อซ่อนอยู่ข้างใน
ไหนอ่ะ
ซ่อนหม้ออยู่ข้างใน
หม้ออยู่ข้างในนี้อยู่ข้างในนี้
อาจจะมองไม่เห็น
ธรรมดามันต้องอยู่ลึกลับเลยหม้อ
นี่นี่เดี๋ยวนะอยู่นี้เนาะ
ใช่
ใช่ปะใช่ปะ
นี่ป่ะ
ใช่ใช่อยู่
ไหนเจ๊ยังเจ๊
นี่แหละอ่ะตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่เป็นรังผึ้งรังอยู่
ข้างในด้านหน้า
เอาต้องล้วงลงไปด้วยใช่ไหมฮะ
นี้โอเค ต้องล้วงไปพี่ลองล้วงดู
นะ
ต้องล้วงที่ต้องล้วง
ลองล้วงดูอ้า
เฮ้ยอะไรตกใจ
เฮ้ย
โอ้โห บ้าเอาเปล่า เอออันนี้คงไม่ได้ผ่านการใช้งานมากเพราะยัง
นี่ นี่เดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังไอ้ไอ้ครับ
อันนี้อันนี้ผ่านการใช้งานไม่มากเพราะโอเคหม้อดี
นี่ เออ โอเคนี่หม้อพี่พ่อหม้อหม้อเลยพี่เอ๋หม้อ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่หม้อโอเคแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
อ้าวพี่
ฮะ
แค่แค่นี้เหรอ
เออก็
พี่อยากดูตั้งแต่ต้นจนจบ
คือจุดประสงค์
พี่ดูมาแค่นี้เองเหรอ
ก็เห็นแล้วไงอยากรู้ว่าหม้อเป็นยังไง
นี่ไงหม้อ
หม้อรถแข่งเป็นอย่างนี้
เออ
อ่า
ก็ใช่ไงก็หม้อไงโอเคเห็นแล้ว
เอาจบเลย
จุดประสงค์พี่ต้องการ
ดูหม้อ
มากกว่านั้นไงดูหม้อไง นี่พอดูพอดูหม้อแล้วอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเพราะถึงบ้านเนี่ยมันจะดูว่ามันเหมือนกับรถธรรมดาหรือเปล่า
เออ อ๋อ
แต่ว่าคุณเห็นคุณอธิบายเกี่ยวกับที่ผมไม่อยากดูผมอยากดูตรงนี้ผมก็ที่มุ่งหวังและจิตใจมุ่งมั่น
เอออยากดูหม้อ
ต้องดูให้ได้
พอเห็นปั๊บ
เก๋ไหนหม้อ
อยู่ในนี้
ฮะ
อยู่ในกันชน
เดี๋ยวกันชนแหมพี่
ใช่ค่ะ
แหมจริงอยากจะให้เก๋ช่วยชี้ชัดตรงไหนหม้อเก๋พี่กี่รู้
ชี้ชัด
เพราะเมื่อกี้พี่มองไม่เห็นมองมันไม่เห็นแล้วมันล้วงไม่ได้ล้วงไง
เออนี่นี่หม้ออยู่นี่นี่นี่หม้อ
ใช่
หม้อ
น้ำนะฮะ
ดูได้ว่าโอ้
ซ่อนหม้อซ่อน
เอามาซ่อนไว้
ดูดิหม้อโอ้แฟบหม้อโอ้ยหม้อแฟบเลย หม้อฟีบเลย
หม้อหม้อฟรีหม้อฟรีไม่ใช่หม้อน้ำแล้วพี่ หม้อฟรี
เฮ้ยผมนี่ผมไม่ได้ไปออกรายการถึงไม่ได้ออกรายการรถเลยจริงถ้ารายการเรื่องไอ้พวกไอ้อะไรไอ้ไอ้โซและโซซาอะไรอ่ะ
เออสาวสเปซเกิลพี่ภูมิเพชรจ้านี่น่าเจอพี่มาก
มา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  เออ โอ้หนุ่มหนาเลยเจอนั่น
หนุ่มนานเลยอ่ะเครื่องยนต์ทำอะไรไปบ้าง
เครื่องยนต์ก็มีทำฝาสูบด้านบนค่ะทั้งหมด
อืม ทำฝาสูบทั้งหมดทั้งหมดเนาะ
ใช่ค่ะทั้งหมดที่ทำได้
เนาะและ
เขาทำอะไรกันบ้างครับ
อืม
ก็จริงๆก็ ขัดเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนวาล์ว
อืม
ไอดีไอเสียเปลี่ยนสปริงวาล์วใหม่
สปริงวาล์วรีเทนเนอร์อะไรเงี้ยไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เนาะก็ต้องเปลี่ยนเนาะเพื่อใช้รอบสูงเยอะ
เปลี่ยน ใช่ค่ะก็เปลี่ยนเป็นของซิ่ง
เนาะ ก็เป็นของซิ่ง
ใช่แล้ว
นะครับผมก็เรียกว่าทำหมดเลยด้านบน
ใช่
ท่อนล่างก็ยังคงเป็นของเดิมอยู่เปลี่ยนลูกเปลี่ยนอะไรไหม
ท่อล่างเปลี่ยนเปลี่ยนลูกสูบ
ให้มันแข็งแรงมากขึ้น
ก็เป็นหัวนูนของตัวนอก
อ๋อ
อ่าเพิ่มกำลังอัด
อืม
ถามเออหัวหลายคนกำลังสงสัยพูดนิดนึงหัวนูน
ครับหัว
อืม
หัวนูน
นูน
นูน
มาทางนี้เลยพอหัวนูน
<laughs> หัวนูน
ทำไมต้องโอ้
ผมมาทางพี่เอ๋เลย
ผมไม่คนอย่างนั้นนะผมแค่อยากรู้เฉย
อ๋อ
ครับผม
หัวนูนมันมีผลอะไรบ้างครับพี่เบิร์ดหลายคนสมมุติถ้าเกิดว่าหลายคนแข่งรถคงจะเห็นอยู่ว่า
ประมาณนี้
หลายคนจะเลือกแบบเฮ้ยหัวนูนหัวเว้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมีผลยังไงบ้างพี่
นะครับ มันมีส่วนในเรื่องของกำลังอัดครับ
อืม
พอจังหวะถ้าเกิดหัวนูนเนี่ยครับวาล์วที่ลงมามันก็จะมามันขึ้นไปชิดมากขึ้นกำลังอัดมันก็จะเพิ่มขึ้น
อืม
ก็คือถ้าพอกำลังอัดเพิ่มขึ้นกำลังของเครื่องยนต์ก็จะสูงขึ้นด้วย
อ๋อ อืมดังนั้นนี่คือเป็นเทคนิคเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ของช่างแต่ละคน
แต่ว่าบางทีก็ต้องต้องดูหน่อยบางทีนูนไปก็ไม่ดีนูนไปบางทีมันก็
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้
กระแทกนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีไม่ดี
<laughs> ไม่เพราะมันกระแทกแล้วมันมันจะพัง
ใช่ครับผมคุณเปลี่ยนอ่ะผมขอร้องครับมาพูดถึงเรื่องหัว
แม่
อะไรครับเออ
นูนเนี่ยต้องพูดถึงเรื่องกระแทกเนี่ย
ครับ
มันฟังแล้วผมผมผมไม่ไม่ค่อยขันขันหูครับเปลี่ยน
เออ
เออ
มาดีกว่า
เป็น
จากการกระแทกเป็นการแบบว่าการสั่นสะเทือนเล็กน้อย
โอเคครับ
อ่ะ
การสมโยกของหัวนูน
ส่ง
การอะไรนะ
สมโยก
ส่งโยก
สมยอ
มันจะดูดี
เออดู
มันฟังซอฟต์ลงกว่าการกระแทก
ดูเดี๋ยวดูซอ
เพราะว่ากระแทกผมนูนน่าเกลียด
อ๋อ การสมโยก
สมโยกของ
สมโยก
หัวนูน
หัวนูน
อ่าครับ
เออ
ใช่
ครับผม
นะ
ครับ
นะฮะ
อ่ะอย่างนี้ผมถามต่อเพราะบางรายการเนี่ยเขาจะมีการบังคับกำลังอัด
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ของเครื่องยนต์ว่าควรจะอยู่ที่กำลังอัดเท่าไหร่อันนี้ก็มีผลเหมือนกันใช่ไหมพี่เบิร์ต
ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็บังคับแต่ว่า เอ่อกำลังอัดก็สูงกว่า standard ก็เลยสามารถเปลี่ยนได้ให้อยู่ในในระดับที่ที่
อ่า อืมที่เขากำหนดไว้
รายการเขากำหนดใช่
เนาะนะฮะอ่ะนี่ก็คือเทคนิคนะของแต่ละอู่นะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นอกนั้นล่ะมีอะไรทำเพิ่มเติมบ้างไหมเก๋
จริงๆแล้วเก๋พยายามจะใช้ของเดิมของมันให้มากที่สุดอะค่ะอย่างกองเนี่ยเราก็ไม่เปลี่ยน
อืม ฮะ
แผ่นกองใช้ของของเดิมโรงงานเลยเพราะว่า
เออทำไมทำไมไม่เลือกเป็นกองเปลือย
ของเดิมเลยเหรอครับ
ของเดิม
หรืออะไรยังไง
อืม
จากการทดลองแล้วดีกว่าเอออันเนี้ยดีกว่าดีกว่ากองเปลือยกองเปลือยได้ความสวยงามแล้วก็ห้องเครื่องโล่งอะไรเงี้ยแต่ว่าพอวิ่งแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันมันดีดีกว่า
อืม ดีกว่า อืม ฮะ อืม ดีกว่าก็คือกรองเดิมที่ติดมากับรถดีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอือฮึ
ใช่ไหมฮะผมแอบเห็นเก๋มีเปลี่ยนกล่องไปด้วย
ใช่
คันนี้ใช้กล่องอะไรฮะ
คันนี้เป็น F-Con V-Pro สามจุดศูนย์ ค่ะ
เป็น สามจุดศูนย์เนาะ
กล่องทองใช่
เป็นกล่องทองเนาะโอ้มีฐานะฮะมีฐานะ
มีฐานะ
ทอง
โอ้กล่องทองด้วยนี่ราคาพอกับแพงกว่าทองอีกนะฮะ
แล้ว
แพงกว่าฮะแพง
จริงป่ะ
แพง
กว่า
แพงกว่า
กว่าทองบาทอย่างงี้นะฮะ
กล่องเหรอ
กล่องพี่
ทองสองบาท
มันมันจะอยู่ที่ว่าความจะเร็วไม่เร็วอยู่ที่กล่องด้วยป่ะสำคัญเหรอ
ใช่ส่วนใหญ่เป็นสมองเลยดีกว่าของรถหนึ่ง
ก็ก็
ของรถไฟ
คันเนาะ
ใช่ค่ะควบคุมกลไก
ฟ้า และไอเนี่ยมันพันไว้เพื่ออะไร
ก็จริงๆแล้วอ่ะมันมันคือค้ำ
อืม
อ่ะแต่ว่า <laughs> ก็ค้ำตรงค้ำโชค
เข้าใจเข้าใจการสะบัดใช่ไหม อ่า
ทั่วไปค่ะให้ให้รถเวลามันเลี้ยวอะไรเงี้ยมันก็จะ
อ่าครับ
firm แต่ว่า
จะบอกว่ามันหักแล้วมองกระเทปพันแปะไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่คือมันจ้ำกับ
อ๋
ขั้วแบต
ขั้วแบต
เรากันเวลาที่เราขับ
อ อืม
กระแทกแรงๆแล้วมันจะกระ
อืม
มันจะกระเด้งขึ้นมาช็อต
อ๋
ได้
อ๋อ
เราก็
อ
ก็เลยเป็นการ
เลย
modify แบบ โอท็อป
ถูก
เอาสติกเกอร์ของแต่ละรายการเอามาพันไว้เลย
สะสะสมไปเรื่อย
สะสมไปเรื่อย
เออแล้วเราไม่เราไม่ไม่หาซื้อด้วยหาแบบที่ไปหยิบได้จากทางรายการมา
ไม่คือเราไม่
เดี๋ยว
คือ
มองตอนแรกเฮ้ยไอ้นี่มันช่อดอกไม้เปล่าคือเอาหนังสือพิมพ์พันก้านช่อดอกไม้เลย
ๆมี
ไม่อันนี้ช่างเรา
มาหรือเปล่า
modify ให้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะแบบถ้าเป็นพลาสติกอย่างอื่นเรากลัวว่าถ้ามันร้อนมันก็ละลายอยู่ดี
เอาจริงมาก
อ่านี่
อืมนี่
อ๋อ
อ่าฮะแต่ถ้าเป็นกระดาษแต่
เป็นผู้หญิงที่ใช้ได้อืม
เป็นแล็กซีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้เป็นแล็กซีนเนาะ
ถ้าเป็นใช่มัน
แล้วก็สติกเกอร์
ใช่ค่ะมันเป็นเหมือนผ้าผ้ากาวอะไรเงี้ยมันน่าจะทนกว่า
อืม อืม
ผมชอบผู้หญิงแนวนี้นะจริงๆมันเป็นอะไรที่แบบว่าเขาเรียกว่าเก่ง
เนาะ ยังไงพี่ อืม
แล้วก็รู้จักว่าคิดค้น
ใช่ครับ
เออ
ค้นหาคือถ้าเปลี่ยนเป็นเป็นพวกไอ้อิเล็กทรอนิกส์ก็คือผู้หญิงผู้หญิง
ฮะ
Google
เออ
ผู้หญิงที่น่าค้นหามากๆค้นค้นค้นไม่ได้แล้วเพราะเขาเขามีแฟนแล้ว
เอออยากไปค้นหาเขาไหมพี่ ทำไมฮะ
เขามีแฟนแล้วด้วย
<laughs> แล้วพี่ล่ะ
ฮะของพี่ก็มีพี่มีเมียแล้วแต่ว่าเมียพี่เป็นพันเลย
<laughs> ทำไมลิ้นพี่ต้องพันด้วย
ต้อง ต้องพันเลยเฉพาะช่วงล่างนอนโอ้โหสุดยอดเลย เมื่อกี้เดินผ่านเนี่ยโอ้โหบอกตรงว่าผู้ชายหลายคนเนี่ยคงจะชอบนักแข่งที่สวย
ครับ ครับ
เออ
รูปร่างดีตัวเล็กก็จริงแต่ไม่เล็กธรรมดาเล็กดีรถโตครับ
เนาะ อะไรนะฮะ
ข้างหลัง เล็กดีรถโต
รถโตรถโต
อะไรนี่รถโต
ข้างหลังมองเลยเมื่อกี้นี่ตูดอย่างกับตู้เย็นสี่คิวเลย
โอ้ยใหญ่มาเลย
จริง
วันหลังนี้จะยืมตูดเก๋ไปซักผ้านิดนึง
ฮะ
บ้าไปกระมัง ไหนไปถามว่าช่องฟิตว่างหมด
อ้าวเอาว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่านะเมื่อกี้ดูรถของเก๋ไปแล้วเมื่อกี้ถามเก๋บอกว่าเฮ้ยเรื่องการขับขี่เป็นไงวันนี้จะมาเจอกันใน Human Racing แต่เก๋บอกว่าวันนี้สายตาไม่ค่อยดี
ใช่
มองจอแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อย ไม่ไม่ดีเท่าไหร่มันจะมัว
กินปลากินปลาเลยกินปลาเนี่ยดีมาก
ปวดหัวปวดหัว
เราก็เลยกล่าวว่าวันนี้ Human Racing เนี่ยจะให้พี่เอ๋เจอกับพี่เบิร์ด
ขับรถแข่งกันเหรอ
ถูกต้องนี่ฮะเกมนี้คุณลองยัง
ฮะ
คุณลองยัง
ผมลองดูแล้ว
ฮะเป็นไง
ออกโค้งแรกก็ชนเลย
<laughs> ไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกับช่วงนี้กับ Human Racing ครับ Motor Mania Top Speed by Human Racing ครับ เดี๋ยวเราก็ให้ฝั่งนี้เก็บกันก่อน อ้าวมา มาฝั่งนี้เลย เก๋เชิญครับ พี่เบิร์ดเชิญ
ครับผม
พร้อมไหมพี่
ฮะ
อย่าพึ่ง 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 อย่าพึ่ง
คุณคุณมาตัดหน้ารถผมเลยรถชน
อย่า อย่าอย่าพึ่ง
ครับผม
พร้อมไหม เคยเจอแบบนี้มาก่อนไหม
เคยเจอแต่ผมว่าผมว่าเล่นนอกรอบเดี๋ยวผมจะอายทั้งประเทศเลยนะ
ไม่ ไม่เป็นไร อายทำไมพี่คนเยอะแยะ
โอ้โหเออใช่ใช่ไม่รู้จะเลือกอายใครก่อนเออดีดีถ้ามาคนเดียวอายไอ้นี่คนเดียวเลยถ้าหลายคนไม่รู้จะอายใคร
เอ อ ถูกนี่คนเยอะมันเอ อ
ช่างมันช่างมันช่างมัน
เอ้าก่อนที่จะไปพบกับการเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสิจะไปกดทำไม แหมเดี๋ยวมาตีเลย เอ้าไปดูหน่อยดีกว่าว่าอันดับตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างอ่ะขอจอหันจอมาหน่อยได้ไหมฮะ
ครับผม
โอเคเอ้ามาอันดับของ Human Racing เราเชิญเลยอันดับหนึ่งโอ้ยังเป็นพี่เบิร์ดอยู่นะฮะ
โอ้
พี่เบิร์ดอลงกรณ์ยั่งยืนของเราครับหนึ่งนาทีศูนย์สี่จุดห้าสามศูนย์วินาทีครับอันดับที่สองครับคุณหมึกลุกไลนะฮะหนึ่งนาทีศูนย์ห้าจุดศูนย์สี่หนึ่งวินาทีอันดับที่สามครับพี่แจ๊ส ซี จี ศูนย์สี่ศูนย์นะฮะอยู่ที่หนึ่งนาทีศูนย์ห้าจุดสองหนึ่งสี่วินาทีครับอันดับที่สี่ครับคุณบอยเนี่ยจากภูเก็ตศรีสุชานะฮะอีกหนึ่งนักแข่งเหมือนกันจากเออเวลาอยู่ที่หนึ่งนาทีศูนย์ห้าจุดสองหกสามวินาทีและอันดับที่ห้าครับพี่หมูซาวทีมครับอยู่ที่หนึ่งนาทีศูนย์ห้าจุดเก้าสองหกวินาทีครับ เอาเป็นว่าของพี่เอ๋เนี่ยถ้าเวลาน้อยกว่าหนึ่งนาทีศูนย์รอบเดียวเลยเนาะให้พี่เอ๋รอบเดียวเลย
อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่าน้อยกว่าหนึ่งนาทีศูนย์ห้าจุดเก้าหกสามวินาทีก็จะน้อยกว่าของพี่หมูจะติดหนึ่งในห้าแต่ถ้ามากกว่านั้นอดหมดสิทธิ์โดน
ถูกต้อง หนึ่งในห้าครับ
ดีครับ
ทำโทษ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ให้วิ่งรอบ สตูเนี่ยเจ็ดรอบ
ฮะ
ครับผมนี่
เอากันเลยเหรอ
จริง
ถ้ามาถามก่อนนะว่าเออปกติเขาแข่งกันกี่รอบเนี่ยวิ่งกี่รอบ
ๆจริงๆก็สองรอบ
สองรอบ
ใช่
โอเคโอเคดีแล้วรอบ
แต่ของพี่เอ๋ให้รอบเดียว
ดีแล้วดีไม่ต้องอายนาน ไม่ต้องอายนาน
<laughs> อ้าวรอบเดียวเลยนะ
ครับผม
ลองดูว่าเป็นไงวันนี้เวลาเรามีน้อยให้รอบเดียว
เก๋เก๋เก๋จับมือพี่เลย จับมือพี่เราจับมือพี่เรา
เออเออ
ขอกำลังใจขอกำลังใจ นี่ตบเป็นหมาเน่าเลย จับมันตบเป็นหมาเน่าเลย
<laughs> เออเอ้าลองดูมา
มา
หนึ่งสองสาม โอเคอ่ะ restart ใหม่พร้อมแล้วลุยเลยมา
อยากให้อายเขาเลย แล้วไม่เคยเล่นไง
เปลี่ยนเกียร์ด้วยพี่เอ๋เปลี่ยนเกียร์ด้วย
อ๋อ
อ่า ไปแล้วครับ ตอนนี้เวลาจะไม่จับครับจะไปจับหลังจากผ่านเส้นสตาร์ไปแล้ว
จะได้ไหมเนี่ย
เปลี่ยนเกียร์ อ่า ขวาบวกซ้ายลบนะฮะ
ครับผม ใครแซงอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ
ไอ้นั่นคือ <laughs> เวลาที่เร็วที่สุดครับ
อ๋อ
พี่ตามเขาให้ทันตามเขาให้ทันเวลาจับแล้วนะฮะตอนนี้
โอ้โห
เวลาจับแล้วไปแล้วโค้งยาวๆครับไม่ต้องผ่อนเลยเหยียบเต็ม
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
โอ้ไม่ห่างกันเนี่ยไม่ห่างกันเนี่ย
ไม่ห่างเท่าไหร่ฮะข้างหน้าโค้งซ้ายเบรก
ก็ไม่ชนไม่ชนนะไม่ชน
เฮ้ยเขาก็ได้อยู่นะเออเขาก็ได้อยู่นะ
เบรกก็เบรกแทบเบรกแทบอยู่เมื่อกี้
เบรกเกียร์ ลงเกียร์ด้วยพี่
ว้า
นั่นไงตอนแรกว่าว่าดีแล้วเชียว
อย่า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 
อย่าอย่า
โอ้โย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 
ต่อ อะไรคืออะไรเนี่ยโค้งเป็นงูโค้งเป็นงู
เออ เอาเวลาไปสี่สิบสี่วินาทีผ่านไป
ไปไหนแล้ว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 ตายแล้วตายแล้ว
ได้
ตายแล้วเอ๋ออกมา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 มาไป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 
โอเคโอเค เออเออ
ไปเลยไปเลยวู้
ตบเกียร์ลงตบเกียร์ลง
ซ้ายพี่ซ้าย
ไม่ได้ ไม่ได้ตบพวงอะไร
อ๋อ โตให้คันออโต้เนี่ยเจอเกียร์มือเนี่ยไม่รู้เนี่ย
เอาไปเกียร์ โอเค เฮ้ยได้อยู่เขาได้อยู่นะ
ได้มาได้มาได้มา
ได้อยู่พี่
เกียร์ทีเกียร์ทีแล้วเกียร์ทีแล้ว
ตอนนี้หนึ่งนาทีสิบเจ็ดวินาทีครับ ไปเลยไปเลยไปเลย เอาผ่านเส้นชัยจะจบเวลาที่เท่าไหร่ ปั๊บปั๊บปั๊บผ่านเส้นชัย
สาม
เรียบร้อย
เท่าไหร่เหรอ
เวลาของพี่เอ๋ครับอยู่ที่หนึ่งนาที สามสิบเอ็ดจุดสามสี่เก้า วินาที
ซึ่งผมผ่านไหมติดหนึ่งในห้าไหม
นิดเดียวเองครับ
ฮะพูดมาดิ
นิดนิดเดียว
นิดเดียวเองพี่
คนอื่นนี่ศูนย์ห้าพี่เนี่ยมากไปกว่าเขาอีกประมาณยี่สิบกว่าวิแค่นั้นเอง
โอ้โห
มีโมโหผิดที่รถ
หืมฮะ
ผิดที่รถ
ผิดที่กู
เอ้ายังไงแล้วถือว่าวันนี้พี่ทำได้โอเคนะใครที่สนใจนะกับ
ครับผม
Human Racing นะสามารถติดต่อไปได้เลยนะที่ ซี จี ศูนย์สี่ศูนย์ ครับหมายเลข ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง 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 นะฮะยังไงขอบคุณพี่เอด้ว
ขอบคุณครับผมครับ
ย
แล้วเมื่อกี้ที่ขับไปถ้าผมชนะได้หนึ่งในห้าผมได้เลย
คุณติดอันดับแล้วคุณต้องมาลุ้นแชมป์อีกทีปลายปี
แค่ได้เก่งเหรอ
ถูกต้อง
โอ้โหรู้ตายแค่ได้เก่ง
รู้จักไหม
โอ้โห นึกว่าได้อะไรแค่ได้เก่งโอ้โห
เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพักกันแป๊บนึงดีกว่านะครับเบรกหน้าวันนี้พี่เบิร์ดเอาสิ่งดีๆมาฝากเหมือนกัน
อ่าครับผม
จะเป็นเรื่องราวกับอะไรนะต้องพักกันสักครู่เดีย
ครับผม
ว